ขอต้อนรับเข้าสู่สารคดีถ่างโลกกว้างกับฉัน Kethy and George ค่ะ วันนี้ฉันจะพาทุกคน โอ๊ยเจ็บขา เดี๋ยวแป๊บนึง ทั่วโลกมีการแสดงวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปตามแบบฉบับของตนเองนะคะ วันนี้ฉันและจอร์จจะพาคุณไปชมการแสดงอย่างหนึ่งนั่นก็คืองิ้วค่ะ
รายการกระจกแตกครบทั้งหกด้านเสนอตอน งิ้ว ให้เสียงภาษาไทยโดย Kethy and George งิ้วหรืออุปรากรจีนที่เรารู้จักกันดีนั้นมีประวัติอันยาวนาน เป็นการแสดงที่ผสมผสานโอเปร่าและการร้องลากเสียง ไปถึงการบีบเสียงให้เป็นเอกลักษณ์ รวมทั้งเทคนิคการแต่งหน้าอันแพรวพราวและโดดเด่น คนไทยอีสานส่วนใหญ่ไปงานงิ้วเพื่อไปดูหมอลำและเต้นหน้าฮ้าน ห่าขวมันนี่ อย่าว่าเว้าเล่นเด้อ เรื่องแท้เดะนี่
ฉันไม่ได้หมายถึงงิ้วที่เป็นอุปกรณ์จีนนะคะ แต่ฉันหมายถึงการจัดแสดงงิ้วบนต้นค่ะ นี่คือต้นงิ้วที่สามารถปีนได้ง่าย แค่เธอยักคิ้ว ต้นงิ้วก็แค่สไลเดอร์นะคะ งิ้วเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งที่ให้คุณประโยชน์แก่ชาวโลกมากๆเลยนะคะ ต้นงิ้วนอกจากเจริญเติบโตได้ดีในนรกแล้วนะคะ บนพื้นดินของโลกก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้ดีเช่นเดียวกัน และที่สำคัญมันให้ผลผลิตที่เป็นประโยชน์มากๆ แก่มวลมนุษยชาติค่ะ อันดับแรกเลย คือการให้ผลผลิตที่เป็นหน่วยยูนิต ภาษาฝรั่งเศสเรียกหน่วยบักงิ้วภายในหน่วยบักงิ้วนั้นจะมีนุ่นสีขาวๆขนปุย ที่เรานำนุ่นนี้ไปใช้ยัดหมอนยัดเสื่อสามท่อนนั่นเอง แล้วก็นำไปทำเป็นเครื่องสมมาให้ปู่กับย่าช่วงแต่งงานนั่นเองค่ะ ในแต่ละพื้นที่จะมีรถโมบายที่ขับมาเพื่อนำไข่ขี้เกียมมาแลกไปปั่น เพื่อนำนุ่นออกมาแล้วก็เอาในมันทิ้ง พวกเขาจะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปทำเสื่อและหมอน ไปเทรดในตลาดโลกต่อไปค่ะ ความชำนิชำนาญของคุณมาธาที่เรารู้จักเธอนั้นมีความสามารถในการไปปีนต้นงิ้วทั้งในโลกและในนรกค่ะ นอกจากเธอจะมีอาชีพเกี่ยวหญ้าแล้ว เธอยังมีอาชีพรับแลกบักนุ่นด้วยค่ะ การเก็บบักงิ้วนั้นคุณจะต้องปีนขึ้นไปและกล่องงามันเพื่อให้มันโน้มลงมา ลูกดิบเรายังจะไม่เอาไป เราจะเอาแค่ฝักที่สุกแล้วนะคะ ต้นงิ้วมีหลายประเภท ถ้าคุณไม่ระวัง คุณอาจจะตะลูดลงมาได้ และนั่นอาจจะทำให้คุณเจ็บคิงไปตลอด ว้าว ดูเธอสิ นี่คือหน่วยบักงิ้วค่ะ ผลแห้งของมันจะแตกออกแบบนี้ และได้นุ่นที่อยู่ด้านใน มันขาวละเอียดนุ่มมากเลยเลยค่ะ อ๋อฉันนึกว่าเป็นสายไหมไม่ใช่นะคะ